การพ้นทุกข์โดยไม่รู้อริยสัจนั้นเป็นไปไม่ได้พิขุทั้งหลายเปรียบเหมือนผู้ใดผู้หนึ่งจะพึงกล่าวว่าฉันไม่ต้องทำพื้นฐานรากในเบื้องล่างของเรือนดอกแต่ฉันจะทำตัวเรือนข้างบนได้ดังนี้นี่ไม่เป็นฐานะที่จักมีได้ฉันใดข้อนี้ก็ไม่เป็นฐานะที่จักมีได้ฉันนั้นคือข้อที่ผู้ใดผู้หนึ่งจะพึงกล่าวว่า ฉันไม่ต้องรู้จักความจริงอันประเสริฐคือความจริงเรื่องทุกข์เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์เรื่องความดับไม่เหลือของทุกข์และเรื่องทางดําเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์นั้นดอกแต่ฉันจะทําความสิ้นสุดแห่งทุกข์ได้โดยถูกต้องดังนี้พิขูทั้งหลายและเปรียบเหมือนผู้ใดผู้หนึ่งจะพึงกล่าวว่าฉันต้องทำฐานรากของเรือนตอนล่างเสียก่อนจึงจะทำตัวเรือนข้างบนได้ดังนี้ นี่เป็นฐานะที่จักมีได้ฉันใดข้อนี้ก็เป็นฐานะที่จักมีได้ฉันนั้นคือข้อที่ผู้ใดผู้หนึ่งจะพึงกล่าวว่าฉันครั้นรู้ความจริงอันประเสริฐคือความจริงเรื่องทุกขเรื่องเหตุให้เกิดทุกเรื่องความดับไม่เหลือของทุกและเรื่องทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุก์นั้นแล้วจึงจักทำความสิ้นสุดแห่งทุกได้โดยถูกต้องดังนี้ พิกูทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์และนี้เป็นทางดําเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้เถิด